สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ทางช่องนี้เลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ช่องอะไรวะเป็นว่า Vintage Denim โอเคครับ เป็นช่อง Vintage Denim แล้วกันครับ ก็คือ ก็ชื่อก็ตรงไซส์นะเอ้ยไม่ใช่ตรงไซส์ตรงคอนเซปต์เลยนะ ยีนครับผม ขายยีนวินเทจนะครับ ก็คือตัวนี้ผมมา อธิบายความรู้ดีๆ เกี่ยวกับกางเกงซับสกอตนะครับกางเกงนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ซับสกอต เป็น มีกับกางเกงทุกแบรนด์ กางเกงซับสกอตหลายๆคนบอกว่ากางเกงอะไรซับสกอตนะครับ ก็คือเป็นรูปทรงเหมือนกางเกงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคาโก้ ไม่ว่าจะเป็นขากระบอก แบรนด์ดัง ๆ แบรนด์ไม่ดัง Wrangler Levi's Dickies Carhartt นะครับรุ่นปกติก็เป็น cargo อย่างตัวนี้เป็น cargo ปกติดูผิวเผินนะ ก็เหมือน cargo ปกติเลย นะครับ อันนี้คือ cargo ซับสกอต ก็คือตรงตัวเลยครับ ด้านในจะเป็นซับสกอตแบบนี้ครับ ด้านในจะเป็นซับสกอตแบบนี้ มีไว้ทำไมล่ะซับสกอต ก็นะครับก็ฝรั่งเป็นเมืองหนาวนะก็ มีไว้ซับอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันความหนาวนะครับเขาก็เลยมีซับด้านในอีกชั้นหนึ่งแต่คนไทยก็เฮ้ยพอมันมีซับสกอตด้านในเนี่ย พอพับลงมานะเฮ้ยมันเฟี้ยวอ่ะ มันเฟี้ยวอ่ะเวลาใส่กับบูทเวลาใส่กับผ้าใบใส่กับเวิร์ดแม่งเวลาพับเห็นโชว์สกอตด้านในเฮ้ยแม่งเฟี้ยวอ่ะ อันนี้ก็มาอธิบายว่าเฮ้ยซับสกอตเป็นกางเกงที่ ทำให้กางเกง ตัวนั้นเนี่ย เป็นสาย rare ขึ้นมาทันทีเลยนะครับลำพัง Carhartt Dickies ก็ rare แล้วนะคำว่า rare คือมันหายากนะครับแล้วยิ่งมีบวกซับสกอตเข้าไปนะครับจะ rare เป็นคูณ2คือหายากคูณ2นะครับราคาแต่ละตัวของแบรนด์นั้นๆจะเพิ่มขึ้นไปอีกครับผมตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นกางเกง cargo ซับสกอตย้ำว่าซับสกอตมีกับทุกแบรนด์ นะครับ ทุกแบรนด์ดังๆเลยนะมีแน่นอนก็ไปตามหาล่ากันเองแล้วกันนะครับตัวนี้เป็น L38 อันนี้ผมเอามาโชว์นะเป็น cargo ซับสกอต L38 มีตัวเดียวเป็นรุ่นหายาก ตัวนี้ถ้าเป็น cargo ปกติก็เล่นกันอยู่200กว่าบาท300แล้วแต่แบรนด์ด้วยตัวนี้เป็นแบรนด์นี่ครับ อะไรวะ North Case นะ ก็เป็นแบรนด์นี้นะครับ ปกติตัวนี้ก็ปล่อยอยู่100กว่าบาทเนี่ยสำหรับร้านผมที่อื่นน่าจะโดน2กว่า ตัวนี้พอมันเป็นซับสกอต มันพุ่งเลยครับราคามันพุ่ง ตัวเนี้ย L38 เอ้ย L36 over 38 ได้ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ เอาไป200 บาท มาอธิบายให้ฟังหลายๆคนจะได้รู้กันไปนะครับ จะได้รู้ด้วยว่ากางเกงซับสกอตมันเป็นยังไงพี่เอามาแนะนำให้ดูนะครับแล้วใครอยากดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับแต่ถ้าตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ เหมือนเดิมครับ ทักข้อความมาใครไวใครได้ ขอบคุณครับ